ไม่มีอะไรข้างในมันเป็นยังไงอ่ะ
เอ้า โอ้ยเอ้ย
เอ้านึกว่าพูดเล่นเอาจริงๆเหรอ
เอ้าเอ้า ใช่ใช่เอาพี่คิดเสื้อพี่คิดอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เอาเหรอ
ขอขึ้นมาแค่นี้ก่อนดีกว่า
อ่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเสียงชาวปลักช่องหน่อย
เอ้ ย
เชื่อผมไหม เสียงคนกรุงเทพก็จะดังไม่แพ้กัน
ไหนลองสองขอเสียงกรุงเทพ
ขอเสียงคนกรุงเทพหน่อยฮะ เป็นไง เดี๋ยวนะ พี่จ๋า พี่เป็นคนที่ไหนกันแน่ พี่กรี๊ดทั้งสองคนเลยอ๋อเป็นลูกครึ่ง
ไม่อาจจะเป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง ลูกครึ่ง
ปากช่องครึ่งหนึ่งกรุงเทพครึ่งหนึ่ง
อะไรขอเสียงลูกครึ่งหน่อยครับ
ก็คนเดิมเหมือนเดิมเลย โอเค วันนี้มาร่วมสนุกกันนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะก็ขอต้อนรับนะคะทั้งสี่สวัสดีค่ะทั้ง 4ท่านเลยนะคะเข้าสู่งาน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Lotus Countdown Camping Party 2023 นั่นเองค่ะ
ก่อนจะเริ่มกิจกรรมของเรานะครับ อยากจะให้ทั้ง 4 ท่านนะครับ กล่าวอะไรกับชาวปากช่องอีกสักเล็กน้อยหนึ่งครับผม
อ๋อ อ๋อเป็นแบบว่าทักทายแฟนคลับสักหน่อย
สวัสดีจ้า
ขอกล่าวแบบเป็นทางการ เป็นผู้ใหญ่เปิดงานในวันนี้
คาดหวังนะ
ยังไงก็ ก่อนอื่นเลยขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับชาวปากช่อง
โอ้ย
เสียงหล่อเสียงหล่อ
ก็ดีใจจริงๆที่วันนี้ได้มีโอกาสมา พบปะกับพี่ๆน้องๆทุกคน
ครับผม
ประทับใจจริงๆที่มากันเยอะมาก
ใช้ได้เหรอพี่
คริสบ้างดีกว่าครับ
อ่า
ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ เริ่มเย็นแล้วอากาศดีมากๆเลยนะครับที่นี่นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้มีโอกาสได้มาเจอกับทุกๆคนนะครับ
อากาศดี
ก็เดี๋ยววันนี้มาร่วมสนุกกันเต็มที่เลยนะครับ
ท่านถัดไปเลยค่ะ คุณนาง
คาดหวัง
คาดหวังเหรอ ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ผมรู้ว่าอากาศอาจจะหนาวมากก็ถ้าเกิดหนาวเนี่ยกอดคนข้างๆก็ได้นะครับ
แล้วถ้าหนูพี่ต้องทำไงอะคะ
อุ้ยมาเลยครับพี่
ตอบแทนแฟนคลับตอบแทนแฟนคลับ
ขอโทษนะ ผมไม่มีคนข้างๆครับ
นี่
หันไปหาพี่ก็เพิ่งรู้จักกันก็ไม่น่าจะกอดได้
พี่กับผมน่าจะเข้าใจกันดี ตอนนี้เรามาดูเขาจีบกันอยู่ตอนนี้ อ๋อ เอาจงทักทายทุกคนหน่อย
ให้เขาคิดกันก่อนให้เขาคิดกัน
ให้เขากรี๊ดให้เสร็จก่อนให้เขากรี๊ดให้เสร็จแต่เดี๋ยวพอยกไมค์ขึ้นอีกปุ๊บเดี๋ยวกรี๊ดอีก เอางี้นะกรี๊ดกันให้เสร็จเดี๋ยวผมลงไปรอข้างล่าง
กรี๊ด
อ๋อไม่ใช่
ก็บอกว่ากรี๊ดอะไรเนี่ยเกรงใจสิ่งที่ถืออยู่ด้วย พูดเลยพูดเลย
อ๋อกรี๊ดจุงแต่ถือป้ายเตอยู่ เราแชร์กันเราแชร์กัน
อ่า
ครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว
เป็นพี่น้องเป็นพี่น้อง
ครับผม
เออ
ลูกแม่เดียวกัน
อ่า
เดี๋ยวแม่มึงคือใคร
อุ้ย
ลูกแม่เดียวกันอ๋อแม่ยุ้ย
แม่ยุ้ยแม่ยุ้ยแม่
อ๋อ
แก๊งแม่ยุ้ยวันนี้
ยุ้ย
ผู้จัดการเดียวกันผู้จัดการเดียวกันอ๋อโอเคอ่ะทักทายเร็วทักทาย
สวัสดีสวัสดีชาวปากช่องทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะเอาละค่ะ อย่างที่เราทราบกันเนาะว่าเรามีการจับรางวัล Lucky Fan กันด้วยนะคะ ก็ปิดไปตอนเมื่อ6โมงเย็นใช่ไหมคะพี่นิว
ใช่ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวขออัญเชิญนะครับกล่อง Lucky Draw ของเรานะครับ
อัญเชิญเลย อัญเชิญเลยทีเดียวใช่ค่ะ
อัญเชิญเลยขึ้นมาเลยนะครับ
กล่อง Lucky Draw ของเรามาตรงกลางเลยก็ได้ค่ะ
อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าจะมี 40 ท่าน Lucky Fan นะครับที่จะได้ร่วมกิจกรรมดีๆจากศิลปินทั้ง 4 ท่านของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอเป็น 20 ท่านแรกก่อนนะครับ
20 ท่านแรกคือบอกเลยว่า Exclusive มากได้ถ่ายรูปคู่กับเหล่าศิลปินทั้ง4ท่านเลย
นะครับงั้นขอเริ่มจากคุณเตตะวันจับก่อน
นะคะ คุณเตก่อนค่ะ
5 ท่านแรกนะครับว่าใครจะเป็น
เขย่าก่อนใช่ไหม
เขย่าก่อนโอเค อ่ะ
เขย่ากล่องเขย่ากล่องเขย่ากล่อง
เอาละครับใครจะเป็นผู้โชคดีท่านแรกนะครับที่จะได้
เรามาลุ้นกัน
โอเค
ถ่ายรูปเดี่ยว
เลยนะคะ
หยิบขึ้นมากี่ใบนะครับ
กับทั้งสี่ท่าน ทีละใบก่อนก็ได้คุณเตครับ
ทีละใบนะครับใบแรกนะครับ คุณ
คุณ
ทินีนัทเทพหัสดินครับ
อยู่ไหมเอ่ยอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ
เย้
เบอร์ 1ของเรา
ใช่ไหมคนที่เป็นลูกครึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ไหมครับ
เอ้ยจริงเหรอเป็นลูกครึ่งเหรอ อ้าวไม่ใช่ขอโทษครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวรายงานตัวกับสตาฟของ
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
แกทำให้ฉันดูแย่นะคริส
เราได้เลยนะคะ
ท่านที่2นะครับ
คนที่สองนะครับคนที่สองนะครับ
ท่านที่สองเลยค่ะ จะเป็นใคร
คนที่สองนะครับก็คือน้อง ออนนภออนอะไรอ่ะ โอ้ออนกนกขอโทษครับน้องออนกนกครับผมน้องออนกนกอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะแสดงตัวด้วยนะ
ชูมือขึ้นสูงๆเลยฮะ
น้องออนกนก086ครับออนกนก0869อะไรสักอย่างนะครับ
คะ
น้องเสื้อแดงตรงกลางเลยนะครับท่านที่3ครับ
ที่สามจะเป็นใครเอ
คนที่สามนะค่รับน้องสุภาพรสุขเขียวครับผมอยู่ไหม
ย
น้องสุภพรสุขเขียวอยู่ไหม
อยู่ไหมเอ่ย
อยู่ข้างหน้าเลย
ครับ
ยกมือหน่อยค่ะอ๋อ
ท่านที่4ครับ
โอเค น้องวิลาสินีครับผมอยู่ไหมครับ
น้องวิลาสินีอยู่ไหมครับ
ซึ่งที่จับได้มาก็คือต้อง
ทางนู้นค่ะ
แสดงความสามารถในการกระโดดข้ามรั้วนี้มาอีกทีนึงนะครับ
โอเค
อ๋อ
เพื่อขึ้นมาหาพวกพี่
รอนั้นเลย
เดินอ้อมข้างๆเดินอ้อมข้างๆก็ได้
ถ้าไม่ผ่านก็จะไม่ได้นะ น้องวิลาสินีอักอาสาสุดสาครใช่ไหม
นะครับเสื้อฟ้าด้านหลังเลยนะครับ
ครับ
และท่านที่5ครับ
คนที่ห้านะครับผม
ค่ะ
น้อง เต้าต้น W ครับผมเต้าเติ้ลใช่ปะ
อยู่ไหมครับ
เต้าต้น 080169ครับโอเคครับ
อยู่ไหมคะอยู่ไหม โอเคค่ะ
อยู่ แล้วก็เดี๋ยวท่านต่อไปนะครับเดี๋ยวขอให้คุณคริสนะครับเป็น
แสดงตัวได้เลย
อ๋อได้ครับ
ผู้จับนะครับ
เป็นคุณคริสเลยดีกว่า
เดี๋ยวคุณเตได้จับอีกแน่นอนครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ
จับคนละ5ใบนะคะ
ท่านที่ 6 นะครับที่จะได้ถ่ายรูปเดี่ยวกับ 4 ศิลปินของเรานะครับ จะเป็นใครกันเอ่ย
จะเป็นใครเรามาลุ้นกันดีกว่า จะเป็นใครนะ
คุณสา น่าฮิโอกิอะครับ น่าจะเป็นชาวต่างชาติอ๋อโอเคครับนี่ครับผม
เอ้ย
โอเค
ฮิโนกิเหมือนเพลงนี่เลยเคยได้ยินไหม
อย่างใครที่เอ่ย
ลอยมาตามท่อไอเสีย
เพลงอะไรวะ
ฉันชื่อฮิโนกิอ่ะเคยได้ยินใช่ไหม
อ๋อ คุณไอเซรีน ไอเซรีนครับ
อยู่ไหมคะ
ครับผมอยู่นะเจอนะ
โอ้ยอยู่ทุกคนเลยเลิศมาก
โอเค
หากประกาศชื่อใครแล้วนะครับ อาจจะให้แฟนๆทุกคนนะครับ
คุณวลิต
เตรียมบัตรมานิดนึงนะฮะ
พี่เตอ่านให้หน่อยอ่านไม่ออกเลย
ได้เลยจัดไป
ครับ
คุณวริษฐาครับผม วริษฐาทัตตสารครับผม
โอเค
อ่
อยู่ไหมคะ
ให้พี่เขาอันนี้ให้พี่เขาให้พี่เขา
า
อะไรวะเนี่ย ให้พี่เขา ผมเหลือกี่ใบเนี่ย คุณจันเพนครับ วงเล็บคุณเอ็มครับ
อยู่ไหมครับคุณจันเพนครับ
อยู่ไหมคะคุณจันเพนเอ็มค่ะอ๋อด้านขวา
คุณจันเพนงามผ่องครับมาครับ
ครบยัง
มือของเราเลย
อีกใบหนึ่งเหรอ
คุณจันเพนงามผ่องเชิญเลยครับ
ดีใจด้วยค่ะ
ถ้าประกาศชื่อใครแล้วอาจจะรบกวนเตรียมบัตรประชาชนมา
รายงานตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ
คุณทินีนัทครับ
แสดงตัวด้วยนะครับ
โอเคครับผม ครบแล้ว
เขามีนัดพี่เขามีนัด
You're Japanese? You have Thai name? Wow.
คนหน่อยคนหน่อย
คนหน่อยนะครับ
สำหรับคนที่
คนหน่อยคนหน่อย
และท่านที่ 11
โชคดีอย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนให้ด้วยนะคะ
ท่านที่ 11 นะครับ ขออนุญาตเป็นคุณจุงอาเชนนะครับ เป็นคนจับครับ
อ้าว
อ่ะคุณดังก่อนก็ได้ครับ
โอเค
ไม่เป็นไรครับ
จะจับได้ใครเรามาลุ้นกัน
โอเค คนแรกนะครับคุณ จิราพร
จิราพร
ลุกลิขสิทธิ์พงศ์ ไม่ใช่เปล่า
โอ้ยเสื้อแดงของเรา
นี่ไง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 
คุณ
เลย
นี่ไง
จิราพรลิขสิทธิ์พงศ์ครับผม
อ่า อ๋ออยู่นี่
แสดงด้านนี้ครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
โอเค ท่านที่สองนะครับ
อย่าลืมแสดงบัตรประชาชนด้วยนะครับ
วันนี้มาเป็นล่ามไม่ได้มาร้องเพลงมาเป็นล่าม
มาแปลอีกทีหนึ่ง
ผมว่าผมต้องใช้ทุกใบ
มาแปล
ใบที่สอง ระพีพันธ์ติ้ว ติ๋วติ้ว
ขอเป็นติ๋วได้ไหม
ติ๋ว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 
ติ้วติ๋วติ้วติ๋วติ๋ว
ติ้วดูแปลก
ติ๋วติ๋ว
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับ
อย่าพูดอย่างนี้อีกนะ
ก็คือไม่กล้ายกมือกันเลยทีเดียว
ติ๋ว
อยู่ไหมคะ
ถ้าไม่อยู่เป็นการสละสิทธิ์นะครับ
คนที่สามนะครับ
อยู่ไหมเอ่ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่
อ๋อไม่
เนาะไม่
อยู่โอเค
อยู่เหรอฮะ
อยู่ท่านที่สอง
ๆกลับไป
อยู่
ต่อท่าน
เรื่อยๆกลับ
ไหมคะอยู่ไหมคะ
ที่สอง
ไปเรื่อย
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
คุณ
อยู่
ๆอยู่
โอเค
ครับอยู่อยู่ครับอยู่
อยู่
แพรว
รายงานตัวข้างหน้าเวทีเลยค่ะ
แพรวพยม ชื่อเล่นพลอยครับ
คุณแพรพยมชื่อเล่นพลอย
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เย
ถ้าเขาอ่านชื่อผิดกรี๊ดออก้มาได้เลยครับแสดงความโมโหได้เต็มที่นะครับถ้าอ่านชื่อผิดกรี๊ดออกมา
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
เออ
ท่านที่ 4 นะครับ คุณเทเรซ่าครับ เทเรซ่า
คุณเทเรซ่า
นี่อยู่นู่น
เท
อยู่ไหมครับ
อยู่นู่นเจอแล้วเจอ
เรซ่า
เชิญที่ด้านข้าง
แล้ว
อ่
เลยนะคร
เท
า
ับ
เรซ่าเทเรซ่า
โอเคนะครับ คนต่อไปนะครับ
อย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะคะ
คนต่อไปนะครับ พยอม พยอมภูมิ
พยอมภู อุ๊ยยากอ่ะ
อุ้ย
พ
พยอม
ยอมภูอะไรอ่ะภูพยอม093329ครับนี่ไหมครับ
เหมือนจะรู้ตัวแล้วนะฮะใช่ไหมครับด้านนั้น
โอเคครับอยู่นู่นครับเรียบร้อยเจอแล้ว
โอเคค่ะ
แล้วก็ท่านถัดไปนะครับขอเชิญคุณ จุงอาเชนะครับเป็นผู้จับอีก 5ท่านครับ
เอ้ ย ขอเสียงกรี๊ดกันนิดนึงเพื่อความตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย
ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนจ้า
คนแรกนะครับ คุณจิรนันท์อ่วมพยัคฆ์ใช่ปะ
โอเคได้ครับ
อ่วมพยัคฆ์ใช่ไหมครับ
ด้านนี้นะครับ
ติวเตอร์ผมมาด้านนี้แล้ว
เฮ้ยครั้งนี้พัฒนาว่ะคนแรกอ่านชื่อถูกด้วยอ่ะ
และท่านที่17นะครับกับกรุ๊ปแรกนะครับของ Lucky Fan ครับ
ต่อไปครับ
นายณัฐรชัย
บุญประเสริฐ
นาคพภพ
อ่ะชื่อที่สองมึงผิดแล้ว
นาค
อยู่ไหมคะ
พิภพนาคพิภพนาคพิภพครับ
อยู่ไหมครับ
มีไหมฮะ
อยู่ไหมคะแสดงตัวหน่อยค่ะ
อยู่ไหมครับนับ 1
ส่งเสียงดังๆมาเลยครับ
ขอดูหน่อยครับ
นับ
กรี๊ดออกมาค่ะ
กรี๊ดออกมาเลยนะครับ
2
ชื่ออะไรนะ
อยู่ไหมนู่นนู่นนู่นด้าน
คุณ
ฉัตรชัยชื่อนายฉัตรชัยครับผม
ขวามือใช่ไหมคะ
อ๋อ
โอเค
ฉัตรชัยหน้าพิภพเมื่อกี้น้องอ่านว่า
ทางด้านนู้นใช่ไหมครับได้เลยครับ
ขึ้นมาแสดงความโมโหได้เต็มที่นะครับนายฉัตรชัย
รายงานตัวเลยค่ะ
อันทัชชัยเหรอ
ใช่ป่ะฉัตรชัยป่ะใช่ไหมครับ
อย่าลืมพกบัตรประชาชนด้วยนะจ๊ะ
โอ
ใช่ไหมครับ
้
มาเลยค่ะ
ใช่ครับ
ราชการ
และท่านที่18ครับ
อ๋อราชการโอเค ราชการครับทองสวัสดี ทองสวัสดิ์
ด้านนี้ครับเสื้อดำด้านนี้ครับ
อยู่ไหมคะ โอเค
อ๋อพี่มันมีตัวสระอีตรงนี้เห็นปะ
มันเป็นสระอีแล้วก็ไม้กะลันไง
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ฮะ อ๋อเหรอสระไม่ใช่สระอีเหรอ
โอเค
สระอิและมีกรันครับผมทองสวัสดิ์สวัสดิ์
ทองสวัสดิ์แต่เมื่อกี้น้องทองสวัสดีจ้า
สวัสดี
ถ้ามีกรันเราจะไม่ออกเสียงถ้ามีกรันเราเหมือนกับพันธะเสียงกันไว้ไม่ออกเสียงนั้น
ด้านนี้เชิญด้านข้างเวทีเลยครับด้านนี้ครับ
อ๋อโอเคได้ เดี๋ยวจำไว้
และท่านที่ 19นะครับ19ครับ
คุณอัญญา
แค่นี้ก็กรี๊ดแล้วน่าจะรู้ตัวเลยใช่ไหม
นะใช่ไหมครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่อยู่นี่เลย
คุณอัญญา
ใช่
แต่นามสกุลเป็นอีกนามสกุลหนึ่งนะ
โอเค
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคสุดท้ายใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
สุดท้ายครับสำหรับกลุ่มแรกครับ
คุณโอ้พี่เตยผมยอม
ลองดูลองดูลูกหนูลองดู
โอเค
หนูลองค่อยๆอ่านหนูตัวอะไรครับนอนนอนอะไรครับนอนเนน
นั
ไม่หันอากาศ
ทัศน์
ไม่ใช่ครับนอนเนนไม่หันอากาศชอช้างอ่านว่าอะไรครับนัชอะไรนัทแล้วก็ชอช้างสระอานัชอะไรครับ
นัท ชอช้างสระอา
นัทอะไรลูก
รัชยา
ณชา
นัชชานัชชา
ณ ณชา
นัชชารังอะไรครับ
รังไม่อ๋อมี
สออีอะไรครับลูกสออี
รังเนตร
รังสีนนท์
คุณณัชชาลังสีนนท์อยู่ไหมครับ
เนตรมาจากไหน
ไม่เป็นไร
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับด้านนี้ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ไม่ใช่นี่คือสระแอใช่ปะแล้วก็นอหนูแล้วทอทงเอ้ย
นี่ค่ะ
ไม่
ทอทหาร
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
ใช่ นอนหนูสองตัว
อ๋อ
ไม่ได้ผิดที่น้องนะครับ ผิดที่พวกคุณลายมือไม่สวยนะครับ ไม่ได้ผิดที่น้องเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ 20 ท่านแรก
เดี๋ยวไปสอบใหม่
กับกิจกรรมถ่ายรูปเดี่ยวนั่นเอง
สำหรับ 20
นี่ยังไม่ได้เล่นเกมอีกเหรอ
ไม่
นี่แค่ประกาศชื่อนะ
นี่แค่ประกาศชื่อ
โอเคครับ
ใช่ค่ะประกาศชื่อ
และอีก 20 ท่านนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขออนุญาตแบ่งทีมก่อน
ค่ะ
ขออนุญาตแบ่งทีมก่อนครับ จะเป็นคุณเตอยู่กับคุณคริสนะครับ แล้วก็คุณจุงอยู่กับคุณดังนะครับ
อ่ะขอย้ำนิดนึง 20 ท่านแรกที่เรียกไปนะคะ คือจะได้ถ่ายรูปคู่กับเหล่าศิลปินทั้ง 4 ท่านนะคะ คราวนี้เรามาจับกันอีกรอบหนึ่งสำหรับร่วมเล่นเกม
จับอีกรอบหนึ่งกี่คนฮะ
20 คน
ผมกลัวมันเลิกเที่ยงคืนมากเลยนะฮะตอนนี้นะฮะ เราจับกันแบบเร็วๆเลยดีกว่าไหมฮะ
จะเร็วๆจะเร็วอ่านเร็วๆ
เราจับแล้วเราให้พี่เป็นคนอ่านดีกว่า
โอเคโอเค
เพื่อความรวดเร็ว
เดี๋ยวให้เป็นคุณจุงกับคุณดัง
อ่านเก่งที่สุดอ่ะ
ครับ
เออให้คนอ่านเก่ง
จับห้าใบเลยครับจับห้าใบเลย
โอเค
จับเองจับเองเริ่มจากใครก่อนเตก่อน
เริ่มมีการพนมมือบนบานศาลกล่าวกันแล้วนะครับ
อ๋อ
ทีมที่หนึ่งนะครับ คุณสิทธิพรอเนกพงศ์ครับ อยู่ไหมครับ
โอเค
อยู่
อยู่ไหมคะ
คุณอีวานครับ คุณอีวานอยู่ไหมครับ อีวาน อีวานอยู่
แม่อยากจับให้ได้แม่เหรอ
เดี๋ยวผมจะ
แม่ชื่ออะไรแม่พูดมาเลย
ผมจะคนให้
คุณกิ่งการขวัญยืนครับกิ่งการขวัญยืน
เดี๋ยว
เดี๋ยวหาให้ครับ
คุณศิรพีศรีปราพัฒนาวดีพี่อุ๋มครับ
โอเค
เชิญครับ
เชิญได้
จะเป็นทีม
อย่าลืมพกบัตรประชาชน
จุงดังหนึ่งนะครับ
ด้วยนะคะ
หนูชื่ออะไรจ๊ะ หนูบอกชื่อเลย เดี๋ยวพี่หา
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะอยู่ในนี้
มิดไนท์ซันครับ คุณมิดไนท์ซัน
อ่า
อยู่ทีมจุงดังหนึ่งนะครับ
ใครเอ่ยโอเคเชิญด้านนี้เลยจ้า
ขออนุญาตเชิญนะครับ มีคุณสิทธิพรนะครับ คุณอีวานนะครับ คุณกิ่งการ คุณศิลพีนะครับ พี่อุ๋มนะครับ หรือและคุณมิดไนท์ซันนะครับห้าคนนี้นะครับจะอยู่ทีมจุงดังหนึ่งนะครับ อยู่กันครบไหมครับ
ครบถ้วนค่ะอ่ะ เรา move ไปกันต่อ ใครจับต่อดีคะ
ทีมจุงดังสองนะครับ จุงดังสอง
โอเค
คุณปฏิตาพี่น้ำครับ อยู่ไหมครับ คุณปฏิตาพี่น้ำอยู่ไหมครับ
อันนี้นี่นี่นี่ทางนี้เลยค่ะ
คุณไซริฮิโอกิครับ อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ
เฮ้ย
อ๋อชื่อซับเดี๋ยวเราจับใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ
คุณจะโชคดีเกินไป
คุณขวัญสุภาพรครับ
ก็เลยต้องจับใหม่
คุณขวัญสุภาพรจุงด้ง อยู่ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะใบ
อยู่ค่ะ
ใบสุดท้าย
คุณทันชนกจันทาครับอยู่ครับด้านนี้ครับ
โอ้ยตื่นเต้น
และทีมจุงดังทีม 2 อีกคนสุดท้ายนะครับ คุณนิธินาถครับ เกตพงเพียรครับ
เย้ ได้แล้ว
ยังขาดอีกคนนึงยังขาดอีกคนนึงครับ คุณปฏิตากมลเพชรนะครับคุณน้ำครับ อยู่ครับ
อ่า
ท่านนี้จะเป็นอยู่ทีมจุงดัง2นะครับเล่นเกมที่2กันนะครับ ต่อมาย้ายไปฝั่งทางคุณเตแล้วก็คุณคริส
อุ้ยตื่นเต้นมาก
ครับผม
ด้วยนะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ย้ายมาทางนี้เลยทีเดียว
โอเคมา
โอเค
ครับคุณพยอมไปแล้วทำได้ใช่ไหมครับพยอมไปแล้ว
ไม่ได้ไหม
ขออนุญาตนะครับ
จ้า
เออ
ไม่ทำก็ได้
คุณสุภาพรครับผมแซ่รอครับ
โอเค
ครับผม
อยู่ไหมอยู่ไหม
คุณลิลิครับผม ใช่
นี่ค่ะนี่กรี๊ดออกมาดังๆเขากรี๊ดจริงๆนะน่ะ <laughs> โอเคค่ะ
ต่อมานะครับคุณ noinoii ครับผม
อยู่ไหมจ๊ะ
หน่อยคุณหน่อยน้อยสวัสดีครับ
น่าตรงกลางเลยค่ะ แก๊งเราทั้งแก๊งเลยค่ะ โอเค